ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศป้าดเอาอันอันตุ๊กแกผี
จ้า
เล็บสวยเนาะ
สวยสวยกว่าช่าง
เหมือนคนเลยนะเล็บเหมือนคนเลย
ใช่
ดาราทำเล็บนะครับเรามาดูช่วงทำเล็บนะครับนี่แค่เล็บมือนะ
<laughs>
เล็บตีนจะเป็นยังไงไม่รู้ <laughs> ทำเนี่ยทำฟันด้วยไหม
ไม่ทำ
ไม่น่าสามฝาดเลยนั่น
<laughs>
สุดยอดมากครับ
โอ้อาคารตับซ้ายอยู่ฟัง
มีเก้าอี้เสริมไหมนี่นั่นไงเก้าอี้โอ้อันนั้นพนักอันครับเป็นกินเนาะ
จักหน่อยใหญ่อู้มาให้ในเด้อใหญ่
ใหญ่มากเห็นหยัง
ใหญ่ให้เรานาง
ใหญ่มากจากไหน
จ้างสิเฮ็ดบ่ได้เอาใหญ่มาแขวนปี
มีเก้าอี้อันนั้นอยู่พอนี้เก้าอี้อันนั้นอยู่
บ่ บ่
เออไม่ต้องย้ายดอกเพื่อนแล้วมีเก้าอี้อันนั้นอยู่เอาช่วงทำเล็บนะครับดารากำลังทำเล็บอยู่นะครับเอายิ้มหน่อยดารายิ้มหน่อยหนึ่ง
เกี่ยวต้น
เอายิ้มมาหนึ่งสองบรรยากาศครับโอ้แดดร้อนจนว่าคำโอ้ปาดรถคันนี้เนี่ยเสียงแต่โอ้ยบักเกียงมึงมาเบิ่งเนี่ยแต่รถเขาบักเกียงบักเกียงมันไปใส่แล้ววะ
ปั๊มลมที่ถังลมปั๊มลมใส่ไว้ทางขากันเหรอ
ใช่ไหม
ปั๊มลมมอเตอร์ไฟฟ้าโอ้หกล้ออาย
บักเกียงไปซ้ายเสียงแต่รถเขาลูกรถปิกอัพได้นั่น
หกล้ออาย
รถปิกอัพ
มันไปเถอะมันอยากอายเขา
มันไปใส่ล่ะ
ไป
บักเกียงเมื่อวานเมื่อวานพอดีแต่ปิ๊ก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 ไปใส่แต่ธรรมดาเลย
มันมันอยากขายมันอยากอายคน
โอ้โหแดดร้อนมากเลยโอ้ขอกินน้ำสามแก้วแล้ว
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยที่เลี้ยงน้ำอีกสามแก้ว
นั่นแหละไอ้ผู้ตกพัก
โมกินเลย
บะบักแซ่บ
พ่อบอกม่วง
ไปลักบ้านนี่พักบ้านนี่แม่
อืม อืมได้เพื่อนบ่
เออแล้วซื้อเพื่อนติ
อืม
พากันถามอยู่อีพ่อเนี่ยซื้อประแตม
พ่อแต้ม
อีแม่เนี่ยซื้อหยังอุ้ยบ่ได้หูเจ้าคนก็เลยบ่ได้หูคนก็เลยบ่ได้ได้ได้ซื้ออีแม่ซ้ำ
เอาเอาเสื้อแสบเออเมื่อกี้มึงได้ยินเสียงแปดรถปิกอัพบ่เกี่ยงกูขึ้นหอดมึงประสัน <laughs> ปุ๊บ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 พูดอ่ะ ไม่น้อยไม่น้อยเฮ็ดเล็บ น้อย ทำเล็บ ฮะ ทำไหมน่ะ ทำส้นหนองด้วย ดูสิ
โอ้ยเหนียวเลยเหนียวงามงาม
ทำไม
เฮ็ดอยู่ร้านมื้อนั้นเฮ็ดดีดี
นี่บอเนื้อเขาเอามาให้ นี่บอห้าร้อยเฮ็ดที่หลอดเฮา เฮ็ดที่หลอดอย่างเดียวเลย
แม่พี่ไปต้มหมดเลยแม่
อันนี้ต้ม
อืม
อืม
ต้มลาบกันเลยนี่นี่แม่
อัน
บ่
เนื้อเฮ็ดที่หลอด
เฮ็ดเลยเฮ็ดแอปสิ้นหลอด อัดตาดอก
ต้ม
นี่หน่วยจ้างร้อยหนึ่ง
เป็นหยัง
ซี่หมูพริกให้เบิ่งแหน่
ว้าย เอาดิเห็นว่าเชียบเขาพาเฮ็ด เฮ็ดอาหารเนี่ย
เออ
แล้วมาบอก
เขาซิม
เขาใส่อายบักพริกไงกันเป็นสไตล์
ป๊าดคือหอนเถอะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
แม่ฮอดใจสิขาดเจ้าลงมาตารางเลย
โอ้ย ได้เอาไปหรือยังนี่ โอ้ จะสี่โมงแล้วครับ มาแล้วครับพ่ออาทิตย์มาแล้วนะครับผมห่างหายไปสิบกว่าวันเนาะ สิครึ่งเดือนบ่ ห่างหายไปวันครึ่งเดือนครับเขากลับมาแล้วครับหนุ่มหมอลำ หนุ่มหมอลำชอกช้ำอยู่ในดวงใจ เป็นแต่ไหนก่อคืออัน อารมณ์แบบอกหักแท้มันบดีมองใดคนซื้อก่อนนี่ คนซื้อก่อนนั้นบดีมองได้ มาเอาเบียร์ไปจักลังแน่นี่ บ่ต้องให้บ่ต้องให้ เป็นกำลังใจให้เจก่อนครับมื้อนี้ ค่อยเว้าค่อยจากันสั่นแล้ว ฮะ ฮะ
ค่อยๆยกยก
เอาจี ก่อนอุตส่าห์ทุ่มเท ทั้งร่างกายทั้งหัวใจ
ขอไม่ได้ไปเห็นงานมาแต่เห็นงานเลย
บอก ทำไมเธอทำอย่างนี้กับกร เบียร์สักสามเบียร์
เว้น เขาเป็นเขาเป็นหมู่กันนะในเรื่องหนังสือแล้วกันระบาดเดียวกันล่ะ
เออ
ไปบัดไปไปกินเหล้าแล้วเขาเมาเขาเอาตัว
วาย เสียใจไหม
เสียใจจะร้องไห้
อุ้ยเบียร์เบียร์สักสามขวดไหม เดี๋ยววันนี้ให้สามขวดนะ
จ้า
เออ เดี๋ยววันนี้ให้เจ๊กรสักสามขวดยอมใจ เจ้าต้องดามใจเราพญายิม
นี่แหละค่ะ อ๋อ
เจ้าต้องดามใจแล้วให้กำลังใจแล้วเด้
ยายไรเพิ่นดีดีเพิ่นดีทุกอย่างแต่เพิ่นก็ อ่าผู้ใดนี่เพิ่นก็มอบรางวัลให้
อืม
ให้เพิ่นมีน้ำใจให้ทุกคน
เออ
เพิ่นใจดีที่ละเพราะว่าคนดีเนาะตกน้ำบ่ไหลตกไฟว่าไหมไปใส่มีแต่คนหักคนหอม
กะกะ กะเฮ็ด กะเฮ็ดไปสละเฮากะ
แมนเขาเกิดชาติเดียวมันบ่ซั่น
คิดดีทำดี
แมน
บ่แม่นว่ามี
คอยยังนอนคิดเขาใจโหว่าเมื่อยังโหปืนแล้วมาถามหาเจ้ามาโทรหาข่อยบ่นี่
บ่
แล่นผ่านบ้านเพิ่นนานนานนี่กินข้าวได้แล้ว
อ๋อเอาเอาดีใจนำพี่โฮม
บอกยายไรได้เลยคิดฮอดว่า
เออหักแพงแล้วเด้
ฮะ
หักแพงเรา
เออ
อืม
ถามหาทุกคนล่ะคิดฮอดอยากมา
อืม แล้วบ่มาบ่มื้อแลง
บ่มีหมู่มาแล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวรักษากันเดี๋ยวก็เช้าและล่ะคนว่าได้เช้าดีแล้วคนว่า
อืม
เป็นอย่างมันเป็นตา
เอาพอกันมื้อแลงให้สามขวด
จ้าจ้าขอบคุณค่ะเฮงปังๆ
อุ้ยฮ้อนฮ้อน โทรศัพท์ฮ้อนว่าซั่น
นอนไม่ดีแล้ว
อุ้ย เห็นหน้าอีกี้แข้งฮ้อนตืม กี้เขาคืออยู่ไกลกันแท้มื้อนี้ มันบ่มีให้มองอยู่อยู่ ฮะ มาเยอะเลย ห้องห้องน้ำเพิ่นเปิดไปน่ะ เออบ่เป็นหยัง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม